สวัสดีค่ะแอดยีนพารวยนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะวันนี้แอดยีนพารวยก็จะพามาชมแนวทางฮานอย3นอย เช่นเดิมนะคะ สูตร1นะคะ1เม็ดเดียวนะคะ1เม็ดเดียวนะคะ3นอยก็จะมีพิเศษปกติ แล้วก็มี VIP นะคะ สูตรรวม3นอยนะคะ3นอยสูตร เดียวกันนะคะก็วันนี้เนาะวันที่4เด่น1ไม่มาเลยสักเม็ดนะคะเม็ดเดียวก็ไม่มานะคะวันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะชมเพื่อเป็นแนวทาง ชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก็รับชมรับฟังกันต่อเลยนะคะในงวดวันที่5เดือน5ปี64นะคะ กับแนวทางฮานอย3นอยนะคะก็จะมีพิเศษ ปกติ VIP นะคะก็1เม็ดเดียวนะคะ1เม็ดเดียวก็จะให้เม็ดเดียวนะคะ4เม็ดเดียวนะคะเน้นวิ่งเน้นรูดนะคะวิ่งได้รูดได้นะคะสำหรับสูตร1เม็ดเดียวนะคะ แอดยีนก็รูดแล้วก็ เน้นตัวชอบมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เด่น4รูด4นะคะก็ สำหรับท่านไหนชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ชมเป็นแนวทางได้นะคะ ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ ก็ แอดยีนก็รูดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แอดยีนพารวยนะคะ ก็ตัวที่เน้นก็มี40 41 42นะคะ49 48 46 45นะจ๊ะ ก็แคปไว้จดไว้ก็ได้นะคะ ก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะท่านไหนไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านเลยจ้า สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ